สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่ากล่องนะคะจะมีของ OP ค่ะวู้ฮู้เจ้าหมาจ๋าเราไปหากล่องกันเถอะ เราจะได้ของ OP ยังไงล่ะ ไปเลยอะ ม้าไปไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่ายังไม่มีอานนะคะทุกคน <laughs> อยู่นี่ไปก่อนนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไป craft กล่องก่อนดีกว่า จะได้ดูว่าแบบว่าของข้างในน่ะ มันจะ OP ขนาดไหนนะทุกคนเฮ้ยมีหมู่บ้าน ทุกคนมีหมู่บ้าน เดี๋ยว เราไปเฮ้ยเราไปหากล่องในหมู่บ้านก็ได้นะคะ โอเค วิ่งไปดูกล่องในหมู่บ้านกันดีกว่าทุกคน มันจะต้องมีของห่ออยู่ในกล่องแน่ๆเลยอุ้ยอุ้ยน้องหมู น้องหมูตัวจิ๋วอุ้ยตัวเล็กน่ารักหัวโตชนะเราอ่ะหืมหัวโตชนะ เฮ้ย โอเค บ้านหลังนี้จะมีกล่องอ่ะเปล่าหุยมีกล่องค่ะทุกคนไหนดูดิ ว้าว ในกล่องมีเสื้อเพชร enchant นะคะ มี diamond โอ้โห มีทองค่ะทุกคน แล้วก็มีที่ขุดแบบโคตรจะดีนะคะ enchant พร้อมแล้วอ่ะทุกคน มีอานม้าด้วย นี่อานม้า เออ อันนี้มันไม่ใช่อานม้าค่ะทุกคน มันคือเกาะของม้า เออ แต่ว่าเราไม่มีอานนะคะ ยังก็ขี่ม้าไม่ได้อยู่ดีนะคะทุกคน โอเค งั้นเราใส่หมวกก่อนเลยนะคะ แล้วก็เสื้อเกราะค่ะทุกคน อื้อหือโคตรจะเท่ ไหนไปดูกล่องต่อไปสิมีหรือเปล่าวะ ตรงนี้ไม่มีกล่องค่ะทุกคน บ้านหลังนี้มีกล่องไหมฮึบมีแต่เตียง ไม่มีกล่อง อุ้ยหลังนี้ต้องมีกล่องแน่นอน นี่ไง โอ้โห ทองค่ะทุกคน แล้วก็หมวก iron แบบ enchant โคตรโหดนะคะ แล้วก็เสื้อเพชรอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เมล็ด beetroot seed นั่นเองนะคะ ซึ่งซึ่งเราไม่ต้องใช้ทำอะไรอยู่แล้ว เอ้ย คุณทำอะไรคะเนี่ย คุณโจรสลัดเราซ่องของอยู่เหรอ อืม ฉันไม่ยุ่งละ ฉันไปดูบ้านต่อไปดีกว่าว่าจะมีกล่องหรือเปล่าอ๋อบ้านหลังนี้ไม่มีกล่องเหรอ เฮ้ยเสียดายเสียดาย บ้านหลังนี้ต้องมีกล่องแล้วล่ะเฮ้ยหลังนี้สวยนะทุกคน หลังนี้ดูแบบน่ารักดีอะหลังนี้มันเป็นเหมือนหลังที่ทำเกี่ยวกับดินเหนียวนะทุกคน แล้วซึ่งมันไม่มีกล่อง <laughs> มันไม่มีกล่อง อะโจ หลังไหนมีกล่องอีกบ้าง โอ้ยตอนนี้เหมือนจะหิวด้วยค่ะ หลังนี้มีกล่องไหมเฮ้ยมีกล่องค่ะ โอเค นี่ค่ะทุกคนได้รองเท้าเพชร enchant มาแล้ว มาใส่เลยละกันค่ะ รองเท้าเพชร enchant เท่ากับว่าตอนนี้เราขาดแค่กางเกงทุกคนเราก็จะครบเซตแล้วอะบ้านหลังไหนที่เรายังไม่ได้ดูอีกบ้างนะ บ้านนี้ก็ไม่มีกล่อง <laughs> ไม่มีกล่องเลย โอ้โห ดูดิ เป็นเตียงแล้วก็แบบเป็นที่นั่งอะทุกคนไม่มีกล่อง โอ้โห แต่ว่าตอนนี้หิวค่ะ หิวหิวหิวเฮ้ย หลังนี้มีกล่อง อุ้ย ได้ดาบเพชร enchant ค่ะทุกคนติดไฟนะคะ แล้วก็ดาบ iron enchant looting นะคะ แล้วก็เสื้อเกราะอีกแล้วนะคะ แล้วก็กางเกงเป็นกางเกง iron นะคะ ใส่กางเกง iron ไปก่อนก็ได้อื โคตรจะเท่อะทุกคนจริงบอกเหรอ น้องไก่สวัสดีจ้า ตรงนั้นก็น่าจะไม่มีกล่องปะเออไม่แน่ใจไปดูก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเป็นเหมือนประภาคารหรือเป็นหอ หอดูศัตรูอะไรประมาณนี้ โอ้ มีแท่นปรุงยานะคะ ชั้นสองของเขานั้นมีกล่องไหมไม่มีค่ะ ชั้นสามของเขานั้นก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเอาไว้ดูแบบ ดู เออเขาเรียกว่าเผื่อมีโจรมาอะไรงี้ เอาไว้ดูนะทุกคน เฮ้ย อยากโดดลงน้ำแบบสวยๆยาฮู โอเคทุกคนเหมือนว่าเราจะต้องไปตัดไม้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิวมาก <laughs> หิวมาก อุ๊ย เดี๋ยวนะ ดาบติดไฟใช่ไหม ดาบติดไฟใช่ไหม น้องหมูจ๋า ขอกินเนื้อหมูหน่อย สเต็กหมู สเต็กหมู เย้ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้สเต็กหมูมากินละ อู้ pork chop pork chop เอ้ย อยากกินด้วย อยากกินไก่ด้วย ไก่ตัวจิ๋วขอโทษ อะ แกไปอยู่กับแม่แกเถอะ ฉันไม่จัดการแกแล้วอุ้ย มีน้องแมว มีน้องแมว เมียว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  เมียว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 วิ่งหนีพี่ทำไม <laughs> แมววิ่งหนีแล้วล่าสุด โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ craft กล่องนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะทุกคน craft กล่องมาแล้วก็มาเปิดดูอะว่าเราจะได้ของข้างในหรือเปล่า craft กล่องเลย โอเค ได้มาสองกล่องแล้วทุกคนวางนะคะ วางวางวางแล้วก็เปิดดูอ่าฮะไม่มีค่ะทุกคน <laughs> ไม่มี ตอนแรกพี่ขวัญคิดว่าแบบเออถ้าเกิดเรา craft มาแล้วมาวางปุ๊บอะแล้วเราเปิดกล่องปุ๊บอะมันจะมีของข้างในก็คือไม่มีนะคะทุกคนเท่ากับว่าเราอะจะต้องไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หลังต่อไปค่ะทุกคนเพื่อที่จะได้แบบว่าฟาร์มของ <laughs> ฟาร์มของโหดนะทุกคนโอเคโหไอเราก็คิดว่าจะแบบโอ้ยฟาร์มแบบนี้ได้อะโถเอ้ยไม่ได้ค่ะทุกคนไปลองดูดิถ้าเกิดเอามาติดกันผมว่าก็ไม่น่าจะได้ค่ะทุกคนงั้นก็ต้องเป็นกล่องที่มันมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะทุกคนใช่ เอ๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเฮ้ยโถยโอเคทุกคนงั้นพี่ขวัญไปนอนก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางแบบว่าตามล่าหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หลังต่อไปนะโอ้โหเขานอนเตียงแล้วเช้าแล้วค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปตามล่าหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันต่อนะฮะโอ้โหเราจะหาเจอไหมก่อนคือแบบเราโชคดีมากเลยนะที่เกิดมาแล้วเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี พอดีอะเราจะวิ่งแบบวิ่งมั่วเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ จุดประสงค์ของเราคือต้องการหากล่องค่ะทุกคน <laughs> เลวิน เลวงเลวินอะไรไม่สนใจเราต้องการกล่อง เราต้องขึ้นมาอยู่จุดที่สูงเผื่อเราจะได้เห็นหมู่บ้านนะทุกคน ผมรู้สึกว่าแถวนี้อาจจะไม่มีแฮะ แต่ไม่เป็นไร เราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เฮ้ย พี่ขวัญว่ามันจะต้องมีสักหมู่บ้านแล้วแหละแถวเนี้ยจริง ขึ้นไปดูที่สูงจะได้รู้ว่ามีหรือไม่ ด้วยสายตาของผมแล้วนั้น ผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะ <laughs> มันเห็นแต่ต้นไม้ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ไหน ฮัลโหล เฮ้ย แต่พี่รู้สึกว่าแถวนี้มันเป็นโซน เอ่อ โซนไม้ดำตรงนั้นน่ะ ป่าเห็ดอะ น่าจะมีนะ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะ ผมมายังป่าเห็ด ณ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอหมู่บ้าน ผมคิดว่าเราจะต้องขึ้นบนต้นไม้นะคะทุกคน เพราะว่าไอ้ต้นไม้พวกนี้มันสูงมากเลยอะ แหม ขึ้นมาดูข้างบนเราถึงจะได้รู้นะคะว่ามันมีหมู่บ้านหรือเปล่าแถวนี้ แหม มองจากตรงนี้คือ อ๋อ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลยนะแถวเนี้ยน่ะ ทุกคนหาไม่เจอ ในเมื่อหาไม่เจอนะคะ เราก็มีตัวช่วยนะทุกคน <laughs> เรามีตัวช่วย เดี๋ยว ตัวช่วยเราใช้ไม่ได้เหรอ นี่เราต้องเปิดก่อน เออ เปิดคำสั่งก่อน เราต้องใช้ตัวช่วยให้เป็นประโยชน์นะทุกคน ไปหาหมู่บ้าน village นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าประมาณนี้เราจะ ที พี ไปดูนะทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะ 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 ทำไมอยู่ใต้ดินแบบนี้มันอันตรายจังเลยนะ การที่เราใช้ประตูมิติวาร์ปมาแบบนี้ มันไม่โอเคเลยน่ะ อุ้ย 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 เจ้าหนู เจ้าหนู ฉันไม่อยากให้แกตาย เจ้าหนู ฉันช่วยแกแล้ว โอ้โห เกือบตาย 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 เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง <laughs> จะตายแล้วอ่ะ คือน้องจะตายแล้ว อีกนิดเดียวน้องจะตายแล้วอ่ะ ไปทุกคนไปดูกล่องกันดีกว่า เอ๊ะ หลังนี้ไม่มีกล่อง เอ๊ะ คงไม่ใช่ที่เดิมใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ไงมีกล่อง โอเคค่ะทุกคนได้ iron นะคะ แล้วก็ได้ดาบเพชร enchant มาอีกแล้วนี่ค่ะ ว้าย ไม่มีอะไร ว้าย ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไร บ้านหลังนี้เราจะไม่ไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว ก็คือหมู่บ้านหนึ่งมีประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้ากล่องนะทุกคน มีประมาณแค่ สี่ถึงห้ากล่องเท่านั้นแหละ อ่า บ้านไหนเราไปแล้วเราจะเปิดประตูไว้นะทุกคน เฮ้ย หลังนี้บ้านสวย บ้านกิฟเก๋ยูเรกามาก มีกล่องหรือเปล่า <laughs> บ้านสวยแต่ไม่มีกล่องก็ไม่เอานะ ก็มาดูหลังนี้ละบ้านแฝด บ้านแฝด เฮ้ย มีกล่อง มีกล่องหนึ่งกล่องค่ะทุกคนได้ diamond นะคะ ดาบ iron นะคะ แล้วก็ที่ขุด เฮ้ย มี saddle ค่ะทุกคน แล้วก็มีเพชรอีกสามเม็ด อืม ก็ถือว่าของโหดนะทุกคน ของโหดอยู่อ่ะหลังนี้เหมือนว่าเราจะเข้าไปแล้วเราเปิดประตูทิ้งไว้ หลังนี้เป็นหลังอิฐ หลังอิฐ หลังดินเหนียว ไม่น่ามีอะไรหลังนี้เป็นเหมือนเอ่อที่ปรุงยา แล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆด้วย ชั้นสองก็ไม่มีอะไร ไม่มีกล่อง หมดแล้วเหรอ หมู่บ้านที่เนี่ยทำไมบ้านน้อยจัง ดูดิ กล่องน้อยมากทุกคน เฮ้ย ถามจริง น้อยเกิน มีกล่องไหมหลังนี้มีกล่องไหมโอ้โห หลังนี้คือแบบโดนโดนขัง หลังนี้ก็ไม่มีกล่องค่ะทุกคน โอเค มันไม่มีของละ มันไม่มีกล่อง ไม่มีของ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หลังต่อไปนะทุกคน ต้องไปที่อื่น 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 เราจะต้องวิ่งไปไกลกว่านี้ก่อนนะ แล้วค่อย teleport ไปนะคะ ไม่งั้นมันจะกลับมาที่จุดเดิมนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เรามาเจอหมู่บ้านอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นหมู่บ้านอยู่ในโซนทะเลทรายค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีกล่องหรือเปล่า อู้หลังนี้ไม่มีกล่อง หลังนี้ไม่มีกล่อง สวัสดีจ้า ชอบอ่ะ เฮ้ย หลังนี้มีกล่อง หู ดูของในกล่องเลยทุกคน โอ้โห iron นะคะ แล้วก็มีดาบ iron enchant แบบ sharpness ไอ วี แล้วก็ knockback สองเลยทุกคนก็ได้อยู่นะ ก็ถือว่าดีอะทุกคน แล้วก็มีเอ่อแร่นะคะ รองเท้า นี่รองเท้าเพชร enchant นะคะ ของเขาดีแฮะของเขาดี หลังนี้ อ่า ไม่มีกล่อง หลังนี้ไม่มีกล่อง สวัสดีจ้า ชอบอะชอบ เอ็น พี ซี ที่แบบใส่ในชุดแบบ เอ่อ โซนทะเลทรายมาก มันใส่ชุดน่ารักมากอะเอ๊ะ หลังนี้ก็ไม่มีกล่อง ดูดิ เตียงเขาก็จะเป็นสีเขียวอะซึ่งมันดูแบบ มันดูน่ารักอะมันดูคุมธีมดีอะ เอ่อ โอเค ตรงนี้คือแบบไม่มี ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไร บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไร กล่องอะกล่อง กล่องอยู่ไหน <laughs> คือแบบ มา มาได้แค่หนึ่งกล่องนี่ไง เจอกล่องแล้ว โอเคค่ะ กล่องนี้ drop เอ่อ แร่นะคะ มีแต่แร่ทั้งนั้นเลย ยูฮู นั้นฉันจะเปิดไปแล้วหลังนี้ โอ้ หลังนี้ดูเล็กดีนะ ดูแคบ ดูแคบๆ ไปดูข้างล่างบ้างดีกว่า สวัสดีจ้า เฮ้ย ใส่ชุดน่ารักเชียวนะ อ่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรหลอกให้เรามาทำไมก่อน หลอกให้เรามาทำไมก่อน อุ้ย หลังนี้มีกล่อง หู นี่ทุกคน ที่ขุดแบบ โอ้โห ขุดเร็วแบบ ไอ วี เลยนะทุกคน ซึ่งแบบโคตรจะดีที่ขุดเร็วแบบเร็วมาก ชอบชอบชอบ แล้วก็มีแร่นะคะ แล้วก็ โอ้โห ของเพียบ เก็บของก่อน สวัสดีจ้า ที่ขุดแบบขุดเร็วมากเลยนะ ชอบ เอามาใช้เลยแล้วกัน มีอีกไหม นี่ไง อุ้ย มี saddle อีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ ที่ขุดนะคะ แล้วก็รองเท้า iron ไม่เอาละ พอละ อู้หมดแล้ว คือพี่ว่าถ้าเกิดเราหาพีระมิดเจอนะคะ ทุกคนก็น่าจะได้ของเพิ่มอยู่นะ เพราะว่าพีระมิดมันก็ drop ประมาณสี่กล่องปะโอเค เดี๋ยวขอตามล่าหาพีระมิดก่อนนะ ปึ๊บ ไปหาพีระมิดกันเถอะจะเจอหรือเปล่านะ เออไม่เห็นแท้แต่ว่าเราก็สามารถใช้สูตรได้ <laughs> เราจะใช้ประตูมิติสำหรับการหาพีระมิด Desert พีระมิดนะทุกคนไปกันดีกว่า ยาฮู โอ้ย เจอแล้วค่ะทุกคนพีระมิดของเรานั่นเองนะ <laughs> ชิลดีจริงๆเลยเราเข้าไปข้างในนี้แล้วก็เราก็จะขุดนะมันโอ้โหมันขุดไวมากจริงเราก็จะกระโดดลงไปนะโดดลงไปโดดให้ตรงปึ๊บแล้วก็ขุดโอเคค่ะทุกคนมันจะไม่มีการระเบิดแน่นอนนะคะไหนดูในกล่องดิโอ้โห ของแบบโอ้โหแร่ทุกคนดูแร่ดิหมวกหมวกเก็บหมวกทิ้งอะไรทิ้งนี่ทิ้งไป กล่องนี้อือหือดูของดูของอือแร่แบบเพียบทุกคนคือแบบรวยมากกล่องนี้กล่องนี้อือหือได้แร่อีกแล้วนะคะแล้วก็มีอานอีกแล้วนะแล้วก็หมวกอุ้ยหมวกอันนี้ดีจังเลยอ่ะ enchant เยอะดีค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกก่อนโอเคกล่องนี้ล่ะอืมได้แร่นะคะแล้วก็เสื้อนะคะ เสื้อเพชร enchant protection หมดแล้วค่ะทุกคนวู้ก็ได้อยู่นะของโหดของโหดมากแล้วดูที่ขุดดูที่ขุดที่ขุดคือขุดเร็วมากแม่ชิลเกินการที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันชิลเหลือเกิน มันชิลมากเนี่ยเห็นปะขุดไวมากนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าพีระมิดนี้ก็เป็นของเราคือบอกเลยนะคะว่าของมัน drop ของ OP มากจริงๆนะทุกคนก็โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ